เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้ธีรพัฒน์กับวุฒิชัย ชวนกันไปจับปลาครับ และก็ได้ปลามาเยอะเลยครับ วันนี้นายแทนเลยอยากจะชวนทุกคนมาทำเมนู แกงป่ามะละกอใส่ปลาสับ กับมะละกอผัดไข่ครับสองเมนูนี้ทำไม่ยาก เพราะฉะนั้นเราไปทำสองเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับแกงมะละกอใส่ปลาสับ และมะละกอผัดไข่ครับไปทำด้วยกันดีกว่า นี่ฝีมือของช้างน้อยธีรพัฒน์ของเรา อันนี้ไปจับมาจากไหนหนู
หลังบ้านครับ
ปลามันอยู่ยังไงเนี่ย
มันเป็นแอ่งอยู่ครับ
แอง
เป็นร่องยาง
ถือว่าเก่งมาก
ตรงนี้ก็ค่อยไปใหม่
ครับ
อันนี้พี่ยาวจะทำอะไรอ่ะ
ไปทำปลาเกลือ
อ๋อครับ ดูสิ <laughs> โถตัวลายเชียวไอ้หนูน้อย เอาละครับทีนี้เรามาทำเมนูแรกกันเลยครับ เริ่มต้นที่กระเทียมสับนะครับ ผัดกระเทียมของเราให้เหลืองหอมก่อนนะครับ ระหว่างการผัดกระเทียมแบบนี้นะครับ ลงได้เลยกับกุ้งแห้งนะครับ เอาแช่น้ำก่อนนะ ผัดสองสิ่งนี้ให้สุกหอมเลยนะครับ เอาละกระเทียมของเราเริ่มสุกหอมแล้วครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับ กับมะละกอที่เราสับไว้นะครับ ครึ่งลูกจัดไป เติมน้ำจักหน่อย ผัดมะละกอของเราให้สุกก่อนนะครับ โหได้เยอะมากอะครึ่งลูกเนี่ย งานนี้เราต้องผัดมะละกอของเราให้สุกก่อนนะครับ เมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับ ตอนข้าวยากหมากแพงแบบนี้ เอาละมะละกอของเราเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ ปรุงรสง่ายๆสไตล์ผมก็1ช้อนเก๋ๆนะครับผงปรุงรสนะจ๊ะ แล้วก็ตัดหวานสักนิดนึงนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนจะหมดขวดแล้ว ตามด้วยซอสหอยนางรมได้เลยครับ ผัดผักกับคุณปรุงไม่ยากหรอก2ช้อน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เอาละขนาดนี้นะครับได้ที่แล้วนะครับ แต่ผมว่ามันแห้งไป ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำได้สักนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ด้วย เมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด ลงตัวเป๊ะเมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับทีนี้ก็ตามได้เลยนะครับกับไข่เป็ดของเรานะครับ4 ฟองจัดไป ใครไม่กินไข่เป็ดก็ใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับแล้วก็เขี่ยไข่กันอย่างเบามือนะจ๊ะ <laughs> เขี่ยไข่ให้กระจายอะครับ ทีนี้ก็ปิดฝาอบสักหน่อยได้เวลาเปิดฝาอบแล้วครับแชง ว้าวทีนี้ก็กลับไข่ได้เลยครับนี่ครับผมอยากให้ไข่เป็น2สีทำแบบนี้นะครับจะได้ทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ น่ากินจุงเบยทีนี้เราก็ยีไข่กระจายนะครับ เห็นเส้นมะละกอไหมคุณแหมสุกใสเชียเอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบท้ายนะครับต้นหอมสิจ๊ะ เรียบร้อยปะจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ กับเมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับมะละกอผัดไข่ เมนูบ้านๆนะครับรสชาติอิ่มอุ่น นี่แหละของโปรดของคุณแม่ เอาละครับนี่ก็คือวัตถุดิบที่ทำเมนูนี้นะครับเริ่มต้นที่ปลาเล็กปลาน้อยเอามาสับละเอียดสับแล้วโขลกในโคกหินนะครับเอาให้เนื้อเนียนฟูเลยนะครับตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงแดงบ้านเรานี่แหละครับผมใช้ประมาณขีดครึ่งนะครับตามด้วยกระชายซอยพริกแจ่วกับใบมะกรูดนะครับเอาไว้โรยแล้วก็กะเพราหอมๆเด็ดจากต้นสดๆเลยครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะละกอสับนะครับผมใช้ครึ่งลูกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็นำปลาที่เราสับนะครับมาลวนกับน้ำนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับแคลเซียมสูงนะจ๊ะทำการลวนเลยครับ ลวนปลาสับของเราให้สุกเลยนะครับระหว่างที่เราลวนปลานะครับก็โปรยนะครับน้ำปลาสักนิดนึงนะครับ เนื้อปลาของเราจะได้มีรสชาติที่ดีนะครับ เอาละครับเนื้อปลาของเราสุกแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปแกงกันดีกว่าครับ ทีนี้เรามาทำการแกงเลยครับเริ่มต้นที่พริกแกงนะครับไปผัดกับน้ำมันนะครับผมว่าเราลวนปลาเสร็จแล้วนะครับผัดพริกแกงให้สุกหอมด้วยไฟอ่อนๆก่อนนะครับ เอาละพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับ ฉุนทีนี้ก็เติมน้ำได้เลยครับ แกงป่าๆแบบนี้จะไม่ใส่กะทินะครับ ทีนี้ก็ลงกระชายได้เลยครับกระชายซอยทีนี้ก็รอเดือดครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับเอาละพริกแกงของเราเดือดแล้วครับผม คุณ หอมกลิ่นกระชายทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสง่ายๆนะครับสไตล์ผมเนี่ยครับ1ช้อนเก๋ๆนะครับผงฟรุ้งฟริ้ง <laughs> ผงปรุงรสนะครับตามด้วยน้ำปลานะครับ2ช้อนนะครับแกงมะละกอแบบนี้ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าจะได้ความหวานจากมะละกอนะครับผมเมื่อปรุงรสแล้วนะครับก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด พริกแกงหอมความเผ็ดได้ความเค็มได้นะครับเมื่อรสชาติลงตัวแล้วทีนี้ก็ลงได้เลยครับกับปลาที่เราไปรวนไว้นะ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ และทีนี้ก็ตามได้เลยนะครับกับมะละกอสับของเรานะครับเมนูนี้เป็นเมนูประหยัดนะคุณ มะละกอครึ่งลูกที่เต็มกระทะเลยฮะ <laughs> ทีนี้ก็ลงพริกแจวได้เลยครับกับใบมะกรูดฉีกนะครับเพิ่มสีสันและกลิ่นหอมนะครับ โอ้สีสันได้ดังใจจริงๆปิดฝาสักหน่อยครับทีนี้ก็รอมะละกอสุกครับเอาละครับเปิดผ้าอบได้แล้วครับแชง ว้าว ติ่งกระดิ่งแมวคุณเต็มกระทะเลยกินเลย4บ้านวันนี้เอาละครับมะละกอของเราสุกแล้วครับ จบท้ายง่ายๆนะครับใบกะเพราสิจ๊ะจัดไปเต็มๆเลยจ้า ใบกะเพราเยอะหอมดี เอาล่ะเรียบร้อยครับป่ะจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับแกงมะละกอใส่ปลาสับนะครับ กลิ่นหอมมากจริงๆคุณ น้ำลายแตกแต่กระพุ้งแก้มเลยฮะ <laughs> เมนูบ้านๆแบบนี้นะครับไม่ได้กินกันนานแค่ไหนแล้วครับท่านผู้ชม น่ากินมากโห เอาละเรียบร้อยป่ะกินข้าวกันดีกว่าครับ
เสร็จแล้วครับ แกงมะละกอใส่ปลาสับครับ
เสร็จแล้วครับมะละกอผัดไข่ครับ
โอ้โห กว่าจะพูดถูกเหรอ โอ้โถคนดีเมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับวันนี้นะครับเมนูโปรดของคุณแม่แล้วก็เมนูโปรดของผมนะครับที่สำคัญ ปลาที่สับไว้นะครับที่คุณแม่สับนะผมมาทำปลาเห็ดด้วยนะคุณ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
เสร็จอีกแล้วหนู หมูมันอยากแพง กินมะละกอแกงมั่ง
เออ
กินปลาด้วยครับ
ใช
กินป่ลากินมะละกอกินไข่
แล้วตอนที่ทีไปจับปลามานี่หนูไปจับกับใครมา
ไปจับกับน้องครับ
เพื่อนๆได้ไปปะ
ไม่ได้ไปครับ
อย่าเอามันไปเดี๋ยวมันแย่งเรา <laughs> กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
มากินข้าวด้วยกันหนูเอ้ย
ที่สำคัญนะนี่น้ำพริกปลาจ่อมก็คือน้ำพริกตาแดงนี่แหละครับแต่ใส่กุ้งจ่อมกับปลาจ่อมลงไปนิดนึงนะฮะ
ขอนะครับ
เผ็ดนะ
อร่อย
สู้ไหวครับ
สู้ไหวเหรอนิดนึงนิดนึงอ่ะ เมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับและที่สำคัญก็คือธีรพัฒน์นะครับของวุฒิชัยเนี่ยไปจับที่ไหนมาหนูปลา
หลังบ้านครับ
หลังบ้านครับ
หลังบ้านเป็นคลองของใครอ่ะ
คลองของยายเหลา
อ๋อพี่เหลาเหรอเขาห่วงปะ
ครับ ไม่ห่วงครับ
ดีเลยเขาคงภูมิใจเนาะเด็กๆขยันน่ะมันกลิ่นหอมปลาทอย
อร่อยไหมล่ะหนู
<laughs> มะละกอผัดไข่เป็นไงบ้างครับแม่
เอออร่อยอืม
นายวุฒิชัย
อร่อยดี
ครับ
ไม่ได้กินนานนะเนี่ยที่กินนะ
ก็ตามยุคตามสมัยเนาะฮะกินง่ายอยู่ง่ายอย่างเรา
อืม
ช่วงหมูแพงเราก็กินปลาใช่ไหม
อืม
ปลาแพงเราก็กิน
หอย
ใช่ หอยแพงเราก็กิน
อ๋อ ลองชิมสิอาธีรพัฒน์
ครับ
ทีว่าเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
คุณยาย ลองสักหน่อยนะจ๊ะ
อืม
อุตส่าห์สับปลาซะอย่างหนักหน่วงเลย <laughs> ขอบอกนะมะละกอลูกหนึ่งอ่ะเนื้อเยอะมากแล้วธีรพัฒน์ก็ไปได้ปลาที่เยอะมากนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งแม่ทำปลาเกลือใช่ไหม
ครับ
มะละกออย่าหาว่าของขี้เหร่นะของดีนะ
ครับ
ตอนเนี้ยในกรุงเทพโลเท่าไหร่มะกอ
<laughs> เห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้โห
แม่ผมมาชอบดูข่าวมะละกอราคาพุ่งพรวดเฉยเลย
บ้านเราไม่ต้องพุ่งเราเดินไม่เด็ดเลย
บ้านเรามีต้นไง
เขาไม่มีต้นนะเขาก็ต้องซื้อพวกตำส้มไง
ครับ อืม ใช่ร้านส้มตำอ่ะจะหนักหน่อย
ถ้าร้านใครปลูกไปอ่ะไม่หนัก
อืม
ครับ
อันนั้นก็ดีไป
อืม
ใช่ เหมือนบ้านเราอะบ้านเราปลูกไว้
ใช่บ้านเรามีหลายต้น
ไม่ต้องไปซื้อเลย
ก็ดีประหยัดเงินได้หน่อยหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวนี้ตามข่าวเนาะโอ้โหของขึ้นราคากันน่าดูเลย
ทุกอย่างหัวหอมกิโล120
อืม
เนี่ยหอมแดงเนี่ยในกรุงเทพนะ เนี่ยสมอย่างที่เพลงมันร้อง
ครับ
มะกรูดมะนาวหล่นๆก็ยังอุตส่าห์แพงจัง
อืม
ทั้งกล้วยน้ำว้าก็พากันแพงจัง
นี่ครับตาต้องทำอย่างนี้ครับ
อืม
อืมน่ะ
หมับโด
น่ะ น่ะเห็นไหมล่ะ
ธีรพัฒน์กินสไตล์เกาหลีเลยอ่ะ
อืม
ตักน้ำจิ้มใส่ผักนะแล้วก็ยัดปากโอ้โห
อืม
และที่คลองที่ทีไปจับกับน้องอ่ะมันยังมีเหลืออยู่ปะ
มีครับ
เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม
ครับ
ธีรพัฒน์
ครับ
โอ้ขอด้วยสิครับ
รสชาติผ่านไหม
ผ่านครับอร่อย
ขายเก่งแม่จ๋าผัดมะละกอนี้แม่ให้ผ่านไหม
ผ่าน แม่ผัดมะเขือกินไม่ได้อะเค็ม
<laughs> เดี๋ยวผัดให้กิน
ผัดมะเขือเค็มไป
<laughs> แซ่บปะล่ะ
แบบครับ
แซ่บครับ
เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับพวกเรานะครับเมนูนี้เป็นการร่วมมือกันนะครับธีรพัฒน์กับพุทธิชัย
ครับ
ไปหาปลามาแล้วคุณยายก็เป็นคนที่สับปลาและผมก็เป็นคนตำเนื้อปลาให้ละเอียดเนียนแล้วก็แกงนะครับ
ช่วยมือกัน
แกงเสร็จก็กิน
ใช่แล้วก็แบ่งทั้ง3บ้านไม่เห็นเหรอ
ครับ
ของยายหยักด้วย
กินเสร็จก็ล้าง
ก็ถูกต้องไงไม่ล้างเหรอส่วนมะละกอผัดไข่นะครับเมนูแสนง่ายคุณจริงๆผัดให้นุ่มๆหน่อยนะครับคุณแม่ผมอะชอบแบบผักนุ่มๆใครมีต้นมะละกออยู่ที่บ้านเนี่ยอย่ารอช้าเชียวประหยัดช่วงหมูแพงเนาะแม่เนาะ
ล้าง
ผัดก็ไข่ก็กินได้แล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
หนูอิ่มยังเอ้า
<laughs>
แม่อิ่มแล้วนะ
เมนูง่ายๆของเราเนาะ
อร่อย
แล้วแม่จ๋ามีคนก็สั่งพันหอยกาบอ่ะอยากจะต้องให้ธีรพัฒน์กับวุฒิชัยเนี่ยเราสามคนต้องไปงมให้เขาเนาะ
งมไม่ค่อยกิน
ครับ
เขาจะได้ขยายพันธุ์
อืม
บางที่เขาบอกว่ามันสูญพันธุ์หมดไปแล้วอ่ะทีนี้ก็อยากจะเป็นลงสระพันธุ์เขามั้ง
ใส่จะไว้ไป
ครับ
หมูเยอะแยะ
อ่ะงั้นเราอย่าลืมนะวันหยุดนี้
ครับ
ครับผม
โอเค